พามาดูซีม่อนเล่นน้ำทั้งวันเลยซีม่อน บรรยากาศตอนเย็น ซีม่อน บ่ขึ้นลง บ่ขึ้นน้ำเลยเนาะ เฮ้ย ถูกใจคัก บรรยากาศตอนเย็น พู้นเขาเจ้าอันไหนเปิดดนตรีเสียงเพลง บรรยากาศตอนเย็นพี่น้อง โอ้ย นั่งอ่านหนังสือ ใจเย็นตึ๊บ <laughs> ยุงกัดติ <laughs> เพิ่น ถูกใจคัก ซีม่อนว่าแม่นเปื่อยแล้วแต่ซีม่อนแช่น้ำตลอดจั่งซั้น <laughs>